วันที่ 31 ธันวาทั้งที ฉลองสิ้นปีด้วยบุฟเฟ่ New Year Eve ของห้องอาหาร Goji Kitchen โรงแรมแมริออตนะครับ ในตัวโฆษณาวันนี้เขามี lobster ไม่อั้นแล้วก็ฟัวกราแบบไม่อั้นด้วยนะครับลายบุฟเฟ่จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ มาที่โต๊ะเขาก็มีของจุกจิกน่ารักเป็นกิมมิกนะครับ เกี่ยวกับช่วงปีใหม่ไว้ให้เราด้วยนะครับ มาไปดูรายอาหารนะครับ เริ่มต้นด้วยลายของหวานนะ เพราะมันอยู่หน้าประตูนะครับ วันนี้ก็มีหนมเบื้องสลับทำกับบ้าบินไอติม แล้วก็เค้กต่างๆนะครับ อลังการมากลายของหวานนี่คือกินไหวก็จัดเลย และมีพวกขนมไทยอีกมากมาย ตรงนี้จะเป็นลายซูชิซาซิมินะครับ อยู่ติดกับอาหารทะเล seafood on ice ตรงนี้ก็จะมีเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครเคยมา Goji Kitchen สำหรับเมนูนี้บอสตัน lobster ที่เขาเพิ่มขึ้นมาช่วงเทศกาลนะครับ seafood on ice เขามีอลาสก้า king crab ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นโซน grill bar นะครับ ก็เป็นพวกเนื้อพวกสเต็กนะครับ วันนี้มีbeef wellington ด้วย ส่วนเนื้อเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนส่วนตามวันนะ ก็แล้วแต่ว่าจะได้ส่วนอะไรวันไหน beef wellington ไม่แน่ใจว่าเขาเสิร์ฟทุกวันไหมนะครับ แต่ผมเคยมาตอนที่เป็นบุฟเฟ่คริสต์มาสไม่มีนะ ส่วนวันนี้เนื้อก็จะเป็น striploin แล้วก็ prime rib นะ เมนูหมูกรอบที่อยู่ข้างๆ ก็คืออร่อยมากเลยนะครับ เนื้อนุ่มหนังกรอบสุดๆสำหรับเนื้อเขาก็คือดีมากนะครับ station นี้ผมก็คือมาบ่อยที่สุดแหละ Goji Kitchen เนี่ยเขาก็เป็นบุฟเฟ่นานาชาตินะครับ ก็จะมีอาหารหลากหลายนะครับ ให้เราได้เลือกเลยนะครับผมแล้วแต่ความชอบและสไตล์นะครับ อันนี้เป็นริซอตโต้หอยโอตาเตะทำสดใหม่จานต่อจานนะครับ อยู่ใกล้ๆกับโซนพาสต้าเลย อันนี้ก็เป็นเมนูไฮไลท์ของวันนี้นะครับผมเมนูฟัวกรานะครับ กินกับผักสลัดซอสบลูเบอร์รี่และขนมปังปิ้งนะครับสำหรับใครที่ชอบตับห่านหรือฟัวกรานะครับ มากินวันนี้รับรองไม่ต้องไปหาหมอเลยนะครับคอเลสเตอรอลเกินแน่นอน มาต่อด้วยโซนผลไม้นะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีพวกชีสและ cold cut ด้วยนะครับก็มีชีสให้เลือกหลายแบบมาก ผลไม้ก็หลากหลาย คือแต่ละ station เขาเนี่ยจัดเต็มจริง ๆ จัดเต็มเป็นปกติของเขาอยู่แล้วนะครับผม แต่ส่วนขาหมูไอเบริโกเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีตลอดไหม สาย cold cut กับแกล้มจิบกับไวน์นี่รับรองถูกใจ ลายบุฟเฟ่ของเขาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นครัวร้อนจะเป็นส่วนมากนะครับ ก็คือทำสดใหม่จานต่อจาน อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นต้มยำนะ ก็มีให้เลือกทั้งปลาทั้งกุ้ง หรือถ้าเป็นอาหารที่ต้องตักเนี่ยเขาก็จะมีตัวเตาอุ่นไว้นะครับผมอาหารก็จะอุ่นตลอดเวลา ตรงนี้เป็นโซนอาหารอินเดียนะครับผมก็ไม่ค่อยได้มาชิมเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ไปเพลิดเพลินกับเมนูอื่นมากกว่า อันนี้เป็นโซนย่างแบบไทยๆนะครับหมึกย่างข้าวหมูย่างเสือร้องไห้นะ ข้างๆมีส้มตำด้วยนะ ได้ feel ประมาณ street food ตรงนี้เป็นโซนอาหารอิตาลีนะครับ อันนี้สลัดชีสบูราต้านะครับ แฮมลมควันเมลอน แล้วก็มีพิซซ่าด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งไฮไลท์นะคือ lamb rack นะครับผมเป็นซี่โครงแกะย่างนะ ยกให้เป็นอีกตัวเด็ดของเขา เปิดด้วยไฮไลท์เมนูแรกเลยนะครับ lobster นะครับเขาเอาไป steam นะ ที่เห็นอยู่ก็คือมันสุกแล้วนะครับ กินกับซาซ่าผักนะครับ อันนี้เป็นฟัวกราซอสเบอร์รี่นะครับ ฟัวกราก็กรอบนอกนุ่มในนะครับ ตัดรสด้วยซอสเบอร์รี่เปรี้ยวๆหวานๆขนาดชิ้นก็มีให้เลือกทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เลือกได้เลยนะครับสำหรับเมนูเนื้อเนี่ยก็ไม่ต้องบรรยายอะไรมากนะอร่อยทั้ง2ตัวเลยนะนุ่มรสชาติเข้มข้นส่วน beef wellington ก็ทำได้กลมกล่อมนะครับไม่เค็มมากหมูกรอบก็หนังกรอบเนื้อนุ่มเสือร้องไห้คอหมูย่างก็อร่อยเลยนะครับตัวเนื้อแกะย่างนี่ก็คืออร่อยเลยนะครับผมทำได้ดีงามมากเมนูของย่างเขาดีทุกตัวเลยส่วนวันนี้ผมก็จัด lobster มาแบบจุกๆเลยนะครับผมกินเยอะมากตัวเหลืองๆนั้นเป็นซอสฮอลแลนเดสนะครับไว้กินกับซัลซ่าสลัดและ lobster นะส่วนเราเป็นคนไทยนะเราก็ต้องจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเน้นความแซ่บไว้ก่อนเนื้อบอสตัน lobster ที่เอามา steam ก็หวานนุ่มเด้งนะครับคืออร่อยมากนั่งกินไปสัก3ตัวก็น่าจะคุ้มกับราคาบุฟเฟ่ต์แล้วนะครับผมคือโดยรวมแล้วก็ถ้ากินได้เยอะเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุฟเฟ่ที่คุ้มมากเลยนะครับผมมีตัวบอสตัน lobster ไม่อั้นแล้วก็ฟัวกรานะที่เพิ่มเข้ามาในบุฟเฟ่วันนี้นะครับส่วนเมนูอื่นๆก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปแล้วแต่วันนะครับแล้วแต่เทศกาลที่เขาจัดนะครับผมเพราะเขาก็จะมีบุฟเฟ่ตามเทศกาลเป็นอีเวนต์ต่างๆด้วยอีกหนึ่งที่อร่อยนะครับคือส้มตำนะอันนี้คือสั่งแบบไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับผมเขาก็ทำมาได้รสชาติพอดีด้วยนะครับผมกับตัวต้มยำกุ้งนะครับผมบางทีเรากินอาหารยุโรปแบบเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็เลี่ยนได้เหมือนกันนะได้อาหารไทยรสแซ่บๆจัดๆมาตัดเลี่ยนเนี่ยก็คือดีงามมากเลยนะครับผมถามว่าคุ้มไหมก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับผมแต่ว่าสิ้นปีทั้งทีก็ฉลองมื้อใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับปีนี้ท่านใดอยากหาบุฟเฟ่ฉลองสิ้นปีเนี่ยก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับ Goji Kitchen นะก็ถือว่าแบบยิ่งใหญ่อลังการสมมงนะครับผมอิ่มอร่อยตัวงอกลับบ้านแน่นอน